น้อม
ญ
นมัสการท่าน สมณะสิกขมาศด้วยความเคารพอย่างสูงกราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารวะครูด้วยความเคารพอย่างสูงเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ <coughs> วันนี้พี่อ้อยขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องกลัวกังวลค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้มันก็ได้ไปโรงพยาบาลอีกรอบ คุณหมอนัดตัดชิ้น เนื้อปากไปตรวจ ทีนี้มันก็ได้ไป ตอนที่ มันถึงคิวรอบที่คุณหมอท่านเรียกอ่ะ มันก็มีความกลัวว่าทีแรกมันไม่ได้กลัวอะไรทีนี้ มันจะมีใบเซ็นที่ว่ายินยอมให้ ทำการผ่าตัดหัตถการเรื่องที่ว่าคนไข้ต้องทำเรื่องนี้ว่าเผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรไปเงี้ยแล้วก็ให้เขียน ญาติที่สามารถติดต่อได้ มันก็เลยเอ้ยมันต้อง มีเผื่อเป็นอะไรไปอะไรขนาดนี้เหรอเพราะที่แรกที่คุณหมอท่านบอกว่าส่งตรวจ ชิ้น เนื้อตรงลิ้นก็ได้นิดนึงไม่เจ็บอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่กลัวแต่พอเข้าไปในห้องแผนกที่จะต้องทำการ ตัดชิ้นเนื้อเราจริงๆอ่ะมันก็มีความกลัวว่าเอ้ยแล้วถ้าเราเผื่อเราเป็นอะไรไป ยังไงเนี่ย แล้วก็ วันนี้เรามาคนเดียวเพราะว่าแม่ไปอุทัยแล้ว แล้วทีนี้ลูกเราก็ไม่ได้อยู่กับเราด้วย น้องสาวก็ไม่ได้มาด้วย มันก็กลัวไปตรงนี้ ว่า จะทำดีไหม ระหว่างที่นั่งรอไปก็ถามหมอไปด้วยว่า มันเจ็บไหมคะท่านก็บอกว่า ก็ จะต้องเจ็บแหละเจ็บ ถ้าไม่เจ็บมันก็แปลกแล้วเนาะแต่เจ็บตอนฉีดยาชาน่ะท่านก็ว่าอย่างนี้ แต่หลังจากนั้นอาจจะไม่เจ็บว่าฉีดยาชา ทีนี้มันก็นึกถึงนึกออกไหมเคยทำฟันไหมอะไรเงี้ยมันก็นึกไปว่าตอนที่ตัวเองไปทำฟันอ่ะเขาฉีดยาชาแล้วทีนี้ พอมันไปกินข้าวมันเคี้ยวข้าวไม่ได้ มันไปเคี้ยวเหงือกตัวเองเพราะว่าปากมันก็เบี้ยวเนื่องจากว่าเขาฉีดยาชา แล้วทีนี้มันหิวมันก็กินมันก็กลัวว่ามันก็หิวข้าวมันยังไม่ได้กินข้าว มันก็เลยไปถาม พยาบาลว่าไปกินข้าวก่อนได้ไหมคะเขาก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว อ่ะมันก็เลยไป พอขึ้นเตียงเข้าไปที่พยาบาลเขาจัดอุปกรณ์รอคุณหมอที่ต้องมาผ่าตัดให้ เขาก็ล็อกขา เขาก็พูดไปแล้วมันก็มีความสั่นว่า แต่ทีนี้ก็เลยสอนกิเลสว่า เองจะกลัวทำไมมึงก็หายใจดีอยู่อาจารย์บอกว่าอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวโรคอย่ากลัวตายให้กล้าทุกอย่างแล้วความกลัวมันจะหายไปมึงจะไม่เป็นแบบนี้ มึงเห็นไหมคนอื่นต้องนั่งรถเข็น คุณตาท่านนั้นต้องเสียบท่อต้อง เอาถังออกซิเจนเคลื่อนย้ายตลอด นอนไม่รู้เรื่องทั้งเสียบทั้งสวนล้างอะไรก็ไม่รู้แบบนั้นทรมานกว่าไหมมึงก็ยังเดินได้มึงแขนขามึงก็ยังรู้สึกยังไม่ได้เจ็บปวดทรมานในท้องในไส้มึงก็ยังไม่ได้เป็นไร แค่มึงตาแห้งมากๆแล้วเขาจะต้องมาผ่าตัดชิ้นเนื้อไปเพื่อตรวจค่าน้ำลายของเอง เองจะตายหรือยังไงก็นอนไปแล้วก็ขึ้นมาตรงเตียงตรงนี้แล้วมึงจะอะไรอีกมึงต้องกล้าในเมื่อ อาจารย์เขาบอกว่าสัจจะวิบากของเราทำมามากแค่ไหนเราจะได้รับแค่นั้นความดีก็เหมือนกันมึงทำดีมากแค่ไหนความดีก็ส่งผลให้มึงแค่นั้นมึงจะอยากได้ไปมากกว่านี้ไม่ได้ถ้ามึงจะตายเพราะว่ามึงตัดลิ้น ตัดแค่ปากชิ้นเนื้อตรงปากตรงนี้นิดเดียวก็ให้มันตายไปสิ มันก็คนอื่นเขาก็ตัดกันตั้งเยอะคนที่เขามีเนื้องอกตรงนู้นตรงนี้ เข้ามาผ่าตัดตั้งเยอะของมึงแค่เขามาเฉือนเอาชิ้นปากมึงไปนิดเดียว เนี่ยวิบากของเอง มึงที่ ชอบพูดชอบบ่นปากมากไงมึงก็ต้องได้รับวิบากทั้งเรื่องของตาดวงตาที่แห้งมากๆที่มึงไปจิกชาวบ้านด้วยไงเวลามึงพูดสีหน้าท่าทางแล้วก็ตาของมึงอ่ะ มันก็ยังเหน็บแนมด้วยสายตาที่ชิงชังเขาบ้างอะไรบ้างที่มันแสดงออกมาทางกิริยามึงนึกออกไหมนั่นแหละมันก็ให้มึงต้องรับวิบากแล้วปากของมึงที่มึงบ่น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 แล้วชอบด่าชอบว่าให้คนอื่นมึงก็ต้องมารับวิบากปากมากเขาก็ตัดชิ้นปากมึงอย่างนี้แหละ รับไปจะตายก็ตายแค่นั้นแหละชีวิตนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วอยู่ก็อยู่ทำดีต่อถ้าตายก็แค่เปลี่ยนร่างไปเกิดใหม่แล้วมันก็ทำดีต่อ มึงจะหนีวิบากไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็สอนมันมันก็คิดตามแล้วมันก็สงบลงแล้วมัน ก็ยอมก็กล้าที่จะให้หมอผ่าตัดชิ้นปากตรงนั้นไป ค่ะก็ ผ่านไปแล้วปากมันก็ มีเลือดมาอะไรออกทีนี้ท่านก็บอกว่าให้กัดไว้ ประมาณ10 นาที เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาออกนะ แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าเย็บไหมละลายให้ประมาณว่าเดือนหนึ่งมันก็จะละลายหมดนะคะแต่ว่าแผลเนี้ยก็คืออาทิตย์หนึ่งมันก็น่าจะติดกันดี มันก็รับฟังแล้วท่านก็ให้ยาแก้อักเสบแล้วก็ยาพารามา มันก็ปิดแมสเดินออกมา เสร็จตรงนั้นมันก็รู้สึกว่าเห็นไหม มันก็ไม่ได้จะต้องวินเวียนหรือมันจะต้องหมดสติสลบไปสักหน่อยมึงนี่เวลาทำชั่วแล้วไม่กลัว แต่เวลาจะชดใช้แล้วขี้ขลาดขี้กลัวไม่แน่จริงนี่หว่าต่อไปมึงก็ไม่ต้องทำ ชั่วอีกแล้วนะก็สอนมันประมาณนี้ค่ะคุณรู้ความกลัวกังวลตรงนั้นก็ค่อยๆ ค่อยๆสลายไปในขณะที่มันคิดก่อนที่ว่ามันจะต้องหมอจะต้องมาทำการผ่าตัดชิ้นปากมันค่ะครูส่งกลับบ้านประมาณนี้ขอปัญญาและสัมมาทิฏฐิด้วยค่ะ
อ้าวสาธุเอาดีนะสวนหมัดมันแบบนี้แหละ ถ้ากิเลสมันเยอะมันหนาเราก็ต้องพูดเยอะแบบนี้แหละ นะพูดไปสอนมันไปเรื่อยๆสอนมันไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ นะคะถูกทางแล้วแล้วสอนมันแล้วกิเลสมันลง ก็แสดงว่าเราใช้ได้ นี่แหละเขาเรียกว่า พอมีความเจ็บป่วย เราจะให้บรรลุธรรมเร็วมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีองค์ประกอบของสรีระ ที่ดูอยู่ ดังนั้นให้เรายินดีในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี่แหละแล้วก็สอนมันไปเรื่อยๆสอนมันไปเรื่อยๆปรับสมดุลไป นะในเมื่อเราเลือกแล้วว่าเราจะต้องดูแลรักษาแบบนี้ร่วมไปด้วย เราก็ต้องยินดีรับ นะเพราะว่า เราเลือกที่จะไปดูแลรักษา ร่วมกันไปแบบนี้ นะ แบบนี้แหละ นะสอนมันไปเรื่อยๆนะแบบนี้ถูกทางแล้วจ้ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูมากค่ะสาธุค่ะ
มีใครจะเติมอะไรอีกไหมเชิญ ไม่เติมก็ส่งกำลังใจกันเลยจ้ะ
คุณลูกขอโอกาส
เชิญ
ตัวอย่างของพี่อ้อยเนี่ยเป็นตัวอย่างของการที่เราต้องฝึกคิดเยอะๆใช่ไหมคะ คือคิดเยอะๆคือคิดสวนหมัดกิเลสให้เยอะๆให้รอบๆด้านหลายๆด้าน ดึงหลายๆอย่างมาคุยมาสอนมันจนกว่ามันจะเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนกิเลสหนาจะคุยน้อยบางทีมันไม่ลง บางทีต้องใช้องค์ประกอบทั้งเหตุการณ์ทั้งเรื่องกรรม เรื่องกรรมด้วยองค์ประกอบเหตุการณ์อย่างเห็นคนป่วยที่ป่วยหนักกว่าหรือวิบากเรื่องกรรมไปว่าคนนู้นมาบางทีมันต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างกิเลสจึงจะลงเพราะว่าบางทีมันเยอะไงกิเลสมันส่วนที่เหลือมันยังเยอะ จะเป็นอย่างนั้นแหละแต่พอเราลดกิเลสไปมากๆมากๆแล้วบางทีเราไม่ต้องคุยเยอะ พอพูดนิดเดียวเพราะว่าเราผ่านการคุยเยอะมานาน มันก็จะลง บางทีเราไม่ต้องใช้แบบนี้แต่ตอนขวัญกิเลสหนาขวัญก็คุยเยอะแบบพี่อ้อยแหละแล้วหน้าตาไม่เบิกบานด้วย เพราะว่ากิเลสมันหนา แล้วมันหนัก แล้วก็จะคุยไปคุยไปแต่พอคุยเราจะรู้ ความหนักในใจเราอ่ะหรือกิเลสที่มันกลัวมากๆมันจะลงพอมันลงก็ค่อยยังชั่วแล้วเราก็สู้ตัวอื่นใหม่ เงี้ยพี่คองเคยคุยไหมล่ะเยอะๆยาวๆแบบเนี้ย
คุยค่ะคุณรู้แล้วก็ เคร่งคุมมันไว้อะค่ะคุณรู้สำรวม
ใช่
ช่วงนั้นมันก็จะไม่ค่อยเบิกบานมันก็จะไม่ค่อยพูดค่ะ มันก็จะ <laughs> สำรวมสังวรไว้ก่อนนะคะคุณรู้
ถูกเป็นอย่างนั้นแหละบางทีเราเห็นคนหน้าบูดบูดปฏิบัติธรรมแล้วทำไมหน้าบึ้งอ่ะถ้าเห็นกิเลสแล้วสู้กับกิเลสอยู่ไม่เบิกบานหรอก จนกว่ากิเลสจะคลายไปสักพัก พอสักพักหลายปีหลายปีพอเราล้างกิเลสมากๆมากๆความเบิกบานเปอร์เซ็นต์เบิกบานจะมากกว่าหน้าบึ้งบึ้ง มันจะเป็นอย่างนั้น
โอ้
นะจ๊ะ
เป็นอย่างนั้นเหรอคุณครูอาเจริญทำใจสู้คุณครูและพวกเราทุกคนวันนี้ขอโดดเข้ามาช่วงนี้เลยเนาะ
ค่ะกราบนมัสการท่านค่ะ
กราบนมัสการ กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ
น้อมกราบนมัสการท่านสมณะแก่ลาค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่ล่าเจ้าค่ะ
วันนี้ช่วงเข้าพรรษาวันเสาร์อาทิตย์ไปบินสายนอกมันไกลก็เลยกลับมาช้าเนาะจะเข้าโรงเรียนช้าหน่อยคุณครูคงไม่หักคะแนนนะ <laughs> ประมาณนี้แหละบางทีอาจจะ7 โมงกว่าๆก็ได้เท่าที่จะได้ช่วง
ค่ะท่าน ค่ะท่าน
เข้าพรรษาเสาร์อาทิตย์จะเป็นแบบนี้ตลอดเนาะ วันนี้เพิ่งกลับมา ถึง แต่มา ฟังครูแล้วเข้าใจเลยเพราะว่าปรากฏการณ์นี้จะเป็นธรรมชาติธรรมดามาก อาตมาก็เคยเพ่งโทษนะทำไมคนนี้มันหน้าบูดจังวะตอนนี้ทำไมเพื่อนเรามันหน้าบูดหน้างอพูดบางทีถามก็ แค่ตอดเงาเหมือนกิ้งก่าไม่พูดไม่จาหน้าบูดหน้างอนเป็นอะไรของมันนะผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆคือเขาสู้กิเลสเขาอยู่ โอ้มันเป็นเรื่องจริงมากทีนี้ ไปไปมาเราคิดไปคิดมาโอ้ยเราก็เป็น ไม่ใช่เขาเป็นเท่านั้นเราก็เป็นเวลาสู้กิเลสโอ้โห มันจะให้เบิกบานเนี่ยมันยากมาก จนกว่ามันจะผ่านเมฆหมอกนั้นไปเนาะมันก็จึงค่อยคลี่คลายค่อยเบิกค่อยบาน มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่จริงความบานมันรอเราเบิกเท่านั้นแหละเนาะเหมือนไปเบิกตังค์ใช่ไหมถ้าสมมุติบานเปรียบเหมือนตังค์เนาะต้องรอเราไปเบิกเบิกอะไรเบิกทางไปสู่ตรงบานไงด้วยอะไรด้วยการขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเบาแรงตอนแรกมันจะหนักต้องอดทนข่มฝืนนะอดทนข่มฝืนช่วงนี้แหละคือช่วงหน้าบูดหน้างอ <laughs> หรือช่วงอารมณ์เสีย ใครจะมาใกล้เจียวเนาะรัศมีเนาะความร้อนฉ่าช่วงอดทนข่มฝืน จนกว่าจะผ่านภาวะนี้ด้วยการวิปัสสนาด้วยปัญญา คลี่คลายแล้วจึงจะกลับมาบานได้จริงทีนี้อดทนข่มฝืนก็จะค่อยๆหายไปเหมือนเมฆหมอกละลายไปก็จะเหลือแต่ปัญญาวิปัสสนาเป็นหลักช่วงนั้นแหละความเบิกบานก็จะเกิดง่ายขึ้นพอมันเบาแล้ว ช่วงยังไม่เบิกบานแจ่มใสอดทนข่มฝืนนี่มันจะเครียดจะทุกข์ให้เข้าใจกัน ให้เข้าใจกันนะ เหตุปัจจัยแต่ละคน ถ้าอย่างนี้แล้วก็ เรา จะได้ไม่ไปเพ่งโทษกันให้เป็นบาปเราเปล่าๆเนาะให้อาสวะเราเจริญเปล่าๆ
ค่ะท่าน
ขอบคุณ ที่เอาการบ้านมาส่งให้เรียนรู้ร่วมกันนะอ้าวต่อเลยครู
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่าน ดังนั้นเรื่องนี้นะ ให้พวกเราย้อนไปดูคนในครอบครัวเราด้วยนะ คือเหมือนขวัญเนี่ยเวลาน้องบุญเขามีกิเลสเนี่ยขวัญจะรู้ไงว่าการสู้กิเลสเขาจะหน้าบึ้งบึ้งงองอหรือออกทางหน้าแต่พ่อเขาจะไม่เข้าใจ แต่ขวัญอาจจะเข้าใจดีช่วงเวลาสู้กิเลสมันจะวีนมันจะเหวี่ยงอะไรเงี้ยขวัญจะเข้าใจดี ขวัญจึง ไม่เร่งที่จะให้เขาล้างกิเลสได้ เพราะว่าการล้างกิเลสแต่ละตัวยิ่งช่วงกิเลสเข้าเนี่ยคุณเอ้ย มันถ้ามันสู้ไม่ไหวอ่ะมันจะงงแงนะเด็กอ่ะแต่ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ให้พวกเรามองคนรอบข้างเราด้วยนะไม่ใช่เอาแต่เรา คนรอบข้างเขาก็สู้กิเลสกับเราพอสมควร กว่าเขาจะฝ่ากิเลสบางทีเขาจะหงุดหงิดบางทีก็จะ ไม่ได้ดั่งใจที่อยู่กับเราอ่ะ อย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจกิเลสเราจะได้เข้าใจว่าเวลาคนอื่นเขามีกิเลสเขาก็จะเป็นเหมือนเรา ดังนั้นมันก็จะไม่เพ่งโทษถือสากันแต่มันจะรอเวลา ให้ผ่านไปทุกอย่างจะคลาย
เยอะมาก
เองต่างคนต่างลดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขวัญเมื่อก่อนขวัญก็ไม่เข้าใจหรอกขวัญก็พยายามที่จะแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราฝึกเราล้างกิเลสมาได้เราเลยเข้าใจเวลาเรามีกิเลสอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็เลยให้อภัยคนในครอบครัวเราได้เพราะเขาอยู่กับเราเขาก็มีกิเลสเหมือนเวลาขวัญไปค่ายอ่ะ พ่อบ้านจะไม่ได้เบิกบานนะไม่ได้ยิ้มหรอกเพราะเขาก็มีกิเลสของเขาในการที่เขาก็ไม่ได้อยากให้เราไป แต่เราก็ต้องการแสวงหาทางพ้นทุกข์เราก็ไป พอไปเสร็จกลับมาเขาก็ไม่ได้เบิกบานนะเพราะเขาก็ไม่ชอบที่เราไป แต่เราก็เข้าใจเขาเราก็เลยเงียบแล้วก็ยอมที่จะทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อให้มันสงบลงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะของกิเลส ให้เราฝึกนะนอกจากนักปฏิบัติธรรมแล้วเราต้องดูองค์ประกอบของคนที่บ้านด้วยว่าเขาก็สู้กิเลสไปกับเราเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกเป็นคนยอมอ่ะแล้วก็สู้กิเลสเราอ่ะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี นะนั่นแหละขันติคือความอดทนอดกลั้น จำไม่ได้แล้วบทเนี้ย <laughs> แต่ท่องได้ประมาณนี้ ใครจำได้มั้งขันติคือความอดทนอดกลั้นเนี่ยบทนี้จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้ว เนี่ยต้องใช้ ไม่ใช่ขันแตกนะขันติ เข้าใจไหม <laughs> ทุกคนเลยนะจบ มีคำถามไหม ถ้าไม่มีคำถาม นิมนต์ท่านสมณะรับบาตรวันเข้าพรรษาแล้วก็ให้ปัญญากับพวกเราช่วงเข้าพรรษาด้วยค่ะนิมนต์ท่านแก่นล่าเลยค่ะ
อ้าวเชิญญาติโยมอ้าว วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะวันนี้วันโกนนะพรุ่งนี้วันพระแล้วก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10ด้วยเนาะที่พวกเราจะต้องร่วมทำกุศลร่วมทำบุญกันในวันพรุ่งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านในฐานะพระประมุขแห่งชาติศูนย์รวมจิตวิญญาณชาวไทยของเราเนาะ อ้าววันนี้ใครจะถวายกิเลสเป็นพระราชกุศลก็เชิญเลย ใครจะเป็นเจ้าแรกเชิญ
ค่ะขอโอกาสค่ะ เข้าพรรษาขอตั้งตบะ จะออกกำลังกาย ได้สม่ำเสมอค่ะ ท่านสมณะค่ะ
สาธุ
ขอโอกาสใส่บาตรเรื่องออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
อ้าวสาธุ
ขอโอกาสใส่บาตรกิเลสตัวใจร้อนค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ
ขอโอกาสใส่บาตรตัวจะลดความใจร้อนให้มากขึ้นค่ะ
สาธุ
ขอโอกาสใส่บาตรค่ะ ตัวเร่งรีบใจร้อนจะลดลงให้มากค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ อ้าวไปอีกไปวัดเป็นเหรียญ
ขอโอกาสใส่บาตร เพิ่มฉันทะในการสังวรระวังศีลค่ะ
สาธุ อ้าวมีอีกไหม
ขอโอกาสใส่บาตรค่ะหลวงตาจากสันติค่ะ
ค่ะขอใส่บาตรตัวดีดูจิตดูใจ ค่ะ
ค่ะป้าอ้อยค่ะ
สาธุ
จากใส่บาตร อ้อย ที่ลูกเป็นสจ๊วตอยู่บนเครื่องบินน่ะสมณะ คือ ใจร้อนนะคะ เจริญธรรมขอบคุณค่ะ
อ้าวสาธุ
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะต้นตาลขอใส่บาตรเพ่งโทษค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
ขอโอกาสตั้งตบะค่ะ ตั้งตบะทานอาหารหนึ่งมื้อคือสัปดาห์ละ2 วันค่ะ
สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
คนต่อไป เอ๊ะช่วงนี้ณัชพัฒน์มาเข้าโรงเรียนบ้างหรือเปล่าเนี่ยณัชพัฒน์วงวิวิทย์น้องบิวบิวบิวเนาะ
ณัฐพัฒน์เขาไม่สะดวกค่ะท่านช่วงนี้
อ๋อโอเค
องค์ประกอบนะคะ
ตัดรอบไปชีวิตเขาก็โอ้ยน่าสงสารเห็นใจเนาะ นี่แหละสัมภาระวิบากแต่ละคนเนาะเปรียบแต่ละคน ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะกว่าจะมีสติปัญญาเข้าใจเอาคนต่อไปยังเหลือไหมวันเสาร์อาทิตย์เด็กๆไม่อยู่บ้านเหรอลูกไม่ใส่บาตรหลวงตามั่งเนาะเอาขนมมาใส่ก็ได้
ค่ะยังเหลือค่ะ คุยขอโอกาสใส่บาตรตัวที่ว่า มันยังกินอร่อยพอมันกินอร่อยแล้วมันก็ไปหลุดกินหลายมื้อนะคะค่ะ ขอโทษค่ะ
บุญน้องจากนี้น้องฮ่องเต้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะตื่นใส่บาตรหรือยัง อืม
เมื่อคืนนอนดึกค่ะฮ่องเต้ยังนอนอยู่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อยังนอนอยู่อ้าวไม่เป็นไรเนาะ ถามหา
ขอโอกาสใส่บาตร ตัวปรุงอาหารรสหวานค่ะ
อ้าวสาธุ อีกหรือเปล่าหมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วจะได้ไปต่อ
ขอโอกาสค่ะ ขอโอกาสตั้งตบะฝึกฝนการคิดให้ได้เร็วขึ้นค่ะ สาธุค่ะท่าน
สาธุ
หมดย่าง
หมดหรือยังเอ่ยถ้าหมดแล้วครูจะได้ไปต่อ หมดหรือยัง
แล้วค่ะหลวงตาหนูมาใส่บาตรแล้วค่ะ
โอ้ยบุคคลที่เรารอคอย มาแล้วมาแล้ว
มาใส่บาตร เกลือ กลัวมากค่ะ
อะไรครับ
แล้ว
<laughs>
ค่ะส่งเรียนค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ตื่นนอน
อ่ะ
ได้เหรียญทอง
เยี่ยม
รีดผ้าเมื่อวานได้เหรียญทองดับตรงเรียนได้เหรียญทอง
เดี๋ยว
แล้วก็ วันนี้จะไป วันนี้จะไปกับสมณะ ที่วัด ได้เหรียญทองค่ะจบแล้วค่ะ
สาธุไอ้หลังนี่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยจะไปกราบสมณะในโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โมทนาสาธุ อ้าวยังเหลืออยู่ไหมมีใครอีกไหม ถ้าไม่มีจะได้ไปต่อ หนึ่ง สอง สามอนุโมทนาสาธุกับทุกคน ที่ยังปฏิบัติโลกุตรธรรมสม่ำเสมอ แล้วก็เพียรอ่านจิตอ่านใจ มันสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องเข้าใจเป็นเบื้องต้นเลยคือ กิเลสตัณหาอุปทานมันจะมีบทบาททำงานประสานสอดคล้องกัน กิเลสคือตัวที่จะไปเอามาเสพทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละจะเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ตามนะเป็นอารมณ์ภายในก็ตาม ส่วนตัณหาคือพลังงานของกิเลสที่มันออกแสวงหาสิ่งที่มันอยากเสพ เรียกว่าตัณหา เมื่อได้เสพสมใจแล้วมันก็ยึดไว้ฝังไว้เป็นอุปาทานจำไว้เลยอันนี้อร่อยชอบอันนี้เพราะชอบอันนี้มันชอบอันนี้ ไม่ชอบ อันนี้น่ารังเกียจอันนี้น่าเกลียดน่าชังอันนี้ไม่ชอบเลยมันก็จะฝังเป็นทั้งกามหรือโทสะ ไว้เป็นอุปทานพอเกิดอีกคราวหน้ามันมีเชื้อแล้วใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นดูดหรือผลักที่เราชอบใช้คำว่าดูดหรือผลักก็คือกามกับโทสะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาจัดการกิเลสเบื้องต้น ที่เราจะต้องเข้าใจก็คือ ต้องรู้เบื้องต้นว่าไอ้ตัณหามันไม่ใช่ตัวเรา แยกมันออกจากตัวเราได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือเข้าสัมมาทิฏฐิ แล้วปฏิบัติ ล้างกิเลสด้วยศีลของเรานั่นแหละ ทั้งสมถวิปัสสนา สมถะก็ตั้งแต่อดทนข่มฝืน นะ อดทนข่มฝืนไว้ หรือบางทีก็ มันไม่ไหวก็ใช้คาถาเข้ามาช่วย คาถา ช่วยไม่ไหวก็มารยาทสังคมเข้ามาช่วย บางทีอะไรไม่ไหวก็หนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ล้วนเป็นสมถะทั้งนั้นนะโยมนะ จนกระทั่งมันอ่อนกำลังลงค่อยใช้วิปัสสนาคือใช้เหตุผล ที่มันจะมาล้างกิเลสได้ จินตามยปัญญาคือคิดหาเหตุหาผลหาความจริงหาข้อมูลต่างๆเพื่อเอามายันกับตัณหาหรือกิเลสนั่นแหละว่าถ้าเราไม่ทำตามมันเนี่ยเราจะดียังไง ถ้าทำตามมันมันจะชั่วยังไงจะทุกข์ยังไงมีภัยยังไงเนาะ ก็เอาเหตุผลมายันกันกับมันจนกระทั่งมันล้างกิเลสตัวไหนได้ด้วยเหตุผลอะไรนั่นแหละคือเหตุผลที่ถูกต้องทำอีกทำอีกทำอีกเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังทำอีกทำแล้วทำเล่าด้วยวิธีการที่เราทำสำเร็จนั่นแหละจากจินตามยปัญญาหาลู่ทางหลายทางจนได้ข้อสรุปว่าวิธีนี้ใช้เหตุผลนี้ทำอย่างนี้ได้ผลล้างกิเลสดีที่สุดเราก็ทำอีกทำอีกทำ300 ครั้ง 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้งแสนครั้งล้านครั้ง จนกระทั่งมั่นใจว่ามันสิ้นเกลี้ยงไม่ฝืนแน่นอนเป็นอเนนชับปัตเตจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับกิเลสตัวนั้น ต่อไปเราสัมผัสมันอยู่คลุกคลีมันอยู่ก็จะไม่เกิดกิเลสขึ้นเลยนะ ล้างได้ทั้งยวงเลยทั้งกิเลสตัณหาอุปทานจบสิ้นสกุลกิเลสตัวนั้น นี่คือหลักการส่วนปฏิบัติก็แต่ละคนก็ไปฝึกของตัวเองนะสักกายะของใครของมัน ตั้งศีลสู้กับมันให้ได้โดยช่วงเข้าพรรษา นะปลุกพลังใจขึ้นมาสู้กับมันนะเอาให้ได้ อย่างน้อยก็จะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันเนาะว่าถ้าเราเอาจริง ก็ย่อมได้ผลจริง ก็ให้ข้อคิดพวกเราไว้ในการสู้กิเลสเนาะ ส่วนประสบการณ์จริงนะของใครของมัน สุดท้ายเราต้องเป็นนักประหารมือหนึ่ง นั่นก็คือประหารกิเลสด้วยสติปัญญาของเราเป็นนักประหารมือหนึ่งเจอเมื่อไหร่ชั่วเจอเมื่อไหร่ชั่ว <laughs> ในเหตุปัจจัยที่เป็นศีลของเรานะ ถ้ายังไม่ใช่ฐานศีลเราก็เอาไว้ก่อน มันยังไม่ใช่เวลาก็เอาไว้ก่อนเอาฐานศีลเราให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งไปอ้าขาภาวะปีกทำเกินฐานมันจะแบกทุกข์ เครียดทุกข์ จนลงกระเพาะจนเส้นเอ็นแข็งก็ได้ถ้าแบกเกินไป เพราะปฏิบัติธรรมของพุทธต้องพอเหมาะพอดีตามฐานเพิ่มฐานต่อสู้ขึ้นทีละนิดทีละนิด มันจะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น สุดท้ายแล้วก็ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในแต่ละเหตุปัจจัยที่เราสู้กับมันอย่างไม่หยุดหย่อนไม่ย่อหย่อนในความเพียรไม่ย่อหย่อนในความเพียรจำไว้ไม่ย่อหย่อนในความเพียร ถ้าเราหมั่นฝึกฝนเราจะดีขึ้นถ้าเราไม่หมั่นฝึกฝนเราจะติดแป้นหรือแย่ลงหรือเลวลงหรือเสื่อมลงนะ มันต้องหมั่นฝึกฝนสม่ำเสมอ อ้าวสาธุ
ค่ะท่านกราบขอบพระคุณค่ะ